สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีทุกคนัจากสวนเกียรติกายนะครับ
บ
อยู่กับเรา Talent Spotter ครับ ผมสนุกเกอร์ฮะ
ผมนัทครับ
ครับยิมครับ
ก่อนที่จะเริ่มรายการทวนให้คุณผู้ชมใหม่ๆฟังก่อนว่าคนที่เข้ามาดูคิดไซโค้งแล้วมาดูรายการเราเนี่ย Talent Spotter คืออะไร
Talent Spotter นะครับก็คือโปรเจกต์ที่จะตามหาเยาวชนที่มีพรสวรรค์ด้านฟุตบอลนะครับเพื่อมอบโอกาสให้กับเด็กๆโดยที่เราจะพยายามมอบรางวัลเท่าที่เราจะสามารถให้ได้แล้วกันเนาะ
ครับ ใช่
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆก้าวเดินในเส้นทางฟุตบอลต่อไปครับ
คืออย่างนี้ Talent Spotter เราเชื่อว่ามีเด็กๆแล้วก็เยาวชนเนี่ยที่ ยังไม่ถูกการเห็นเนี่ยยังมีอีกเยอะ
ใช่ใช่
Talent Spotter ภายใต้คิดไซโค้งเนี่ยเราอยากจะเป็นสื่อกลางแล้วกันเนาะหวังว่าคลิปที่ on ออกไปเนี่ยมีผู้ใหญ่ใจดีจะได้เห็นน้องๆเหล่านี้แล้วก็ให้โอกาสน้อง
ใช่น้องได้รับโอกาสด้วย
ไปติดทีมชาติไปเล่นฟุตบอลอะไรก็แล้วแต่นะครับ Talent Spotter ก็ขอทำหน้าที่ตรงนี้
ใช่
แต่ก่อนที่เราจะไปหาเด็กเด็กกัน
เอ้า
แปลกๆนะ
<laughs> ก่อนที่เราจะไปหาเด็กๆกัน ขอเข้าผู้ใหญ่ใจดีหน่อย
อย่าบอกนะ
ต้องขอบคุณ partner นะครับ partner ที่สนับสนุนรายการของเรามาเป็นอย่างดี เป็นนี่เสื้อผ้ากีฬา
อย่าบอก อ่
น
สปอร์ตแบรนด์
า
ะ
ชั้นดีสัญชาติไทย อย่างนี้ครับ อย่างโว
อ่า
นะฮะผมว่าหลายๆคนก็คงเคยเห็นผ่านหูผ่านตาเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับ เพราะว่าโวเนี่ยก็สนับสนุนฟุตบอลไทยลีกด้วย อย่างที่เราใส่กันพีทีประจวบนะครับ แล้วก็
ผม
ไทยลีกสอง
น้องยิมใส่มาด้าด้วยนี่ไทยลีกไทยลีก2นี่ก็มีนี่
และนอกจาก ใช่
นี่
ตราด FC
ตราด FC ช้างขาวเจ้าเกาะ
แล้วก็ มีสุพรรณบุรีด้วย
ใช่แล้วนอกจากเนี่ยนอกจากฟุตบอลเนี่ยเขายังมีกีฬาอื่นอีกหลายอย่างเลยนะ
ถูกต้องอย่างนี้โวเนี่ยไม่ได้ทำแค่เสื้อผ้ากีฬาฟุตบอลอย่างเดียวนะครับเขาก็ยังออกแบบหลายๆคอลเลกชันหลายๆชนิดนะครับเพื่อให้นักกีฬาได้เต็มที่ทุกการแข่งขันประมาณนี้วันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยขอบคุณโวมากๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับที่ store เมืองทอง Outlet Square นะครับที่ช็อปโวนะครับที่เมืองทองธานีก็เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดไว้ให้ฝากด้วยครับไป
เป็น เอา ครับผม
พี่นัทอย่างนี้ว่าไงดีเรามาที่สวนเกียร์กายมีเข้าตาบ้างไหม
ก็คิดว่าน่าจะเห็นอยู่นะเดี๋ยวมาดูกันแต่เมื่อกี้เห็นแวบๆมีตัวหนึ่งเท้าซ้ายเล่นดีอยู่
ผมเห็นตัวหนึ่งขาวเหมือนกันขาวชอบ
หมายถึง
อืม
เด็กชายเหรอ
เห็นเด็กหญิงตรงนู้น
สวยๆ
เดินดูได้ไหมเดิน
อ่ะไป
ได้ไหมเดินได้ไหม
เดิน ไป
เดินเดี๋ยวกล้องตาม
ไปดู
เดี๋ยวเดินดูดีกว่า
อันหนึ่ง
และถ้าสมมุติว่าแฟนๆคิดไซโค้งเนี่ยเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่อยากจะมาเตะบ้างยังไงแนะนำหน่อยที่ไหนยังไง
อ่ะสำหรับสวนเฉลิมพระเกียรติเกียรติกายนะก็จะอยู่ตรงข้ามรัฐสภา
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เฮ้ย
อ๋อโทษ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 
ตกใจอยู่ตรงข้ามรัฐสภาตรงนี้ก็คือโรงเรียนขสทบเก่าแล้วก็เป็นท่ารถเมล์สาย9 ต้นทางข้ามน้ำมาจากฝั่งบางพลัดก็ได้แล้วก็
อืม
ข้ามมาจากฝั่งบางพลัดก็ได้แล้วก็ศูนย์ทหารที่เขาเรียกกันสะพานแดง
แบบนี้เลยเหรอ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ก็คือโซนสะพานแดงแหละเขาเรียกกันเกียรติกายคนล้วนอยู่ตรงโรงเรียนแถวนี้ก็จะมีดังๆก็มีโยธินบูรณะมีวัดราชามีเซนคาเบียนอะไรแถวๆนี้ก็จะมาเตะกันก็วันธรรมดาเนี่ยจะเปิดถึง2 ทุ่มแต่คนที่สำหรับคนที่เล่นฟุตบอลเนี่ยจะเริ่มเตะกันประมาณ5 โมง
5 โมงแต่ถ้าผู้ใหญ่เลย
5 โมง
ผู้ใหญ่ 6 โมง
เนี่ย 6 โมง
6 โมง
แต่วันเสาร์อาทิตย์อย่ามาผิดวันเหมือนเรา
ทำไมอ่ะ
เราเคยมาแล้วเขาปิด6 โมงมาทุ่มครึ่ง
<laughs> อย่างผม2 ทุ่มเนี่ยผมไม่เตะบอลละ
เฮ้ย
คุณทำอะไรบ้าง
เรียกแล้วโซดา2
เวลา2มากินกับน้ำแดงแหละ
<laughs> เฮ้ยมาดูเด็กวันนี้มาดูเด็กต้องบอกว่าข้างหลังเนี่ยเด็ดเยอะ
นักบอล
ไม่ส่งเฮียไม่มีส่งอะไรกันเลย
เนี่ย พี่ส่งคือแบบโอ้โห
ไวไปเหรอ
ไม่
ไว้
พี่ส่งทุกจังหวะเลยอ่ะ
เฮ้ยเตะบอลอะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> โทษ
เนี่ยเห็นไหมตรงนู้นก็มีสวนสนุกมีแอโรบิกกิจกรรมเยอะแยะมากมาย
เกินเตะเนี่ยเขามีออกกำลังกายที่เป็นแบบผู้ใหญ่เต้นอาราบิกด้วย
คืองี้ก็แนะนำ
ออกกำลังกายแบบผู้ใหญ่นะออกกำลังกายแบบไหนบ้าง
โชว์เต้นอาราบิกหน่อย
แหม
ทีนึง
พี่ เฮียมากูตลอดเลยเชียว
โอ้เมื่อกี้ยังจะ work อยู่อะออกกำลังกายแบบผู้ใหญ่ทำไงบ้าง
ก็นี่ครับก็แนะนำให้มาแถวเกียร์กายนะครับเย็นๆก็มาเต้นแอโรบิกนะครับหรือว่าพาลูกพาหลานเนี่ยก็มาเตะฟุตบอลฝั่งนู้นก็มีเล่นบาสแนะนำครับ
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าสนามนี้จะมีตัวเด็ดที่เราจะ
ผมมั่นใจว่าเจอเพราะว่าผมเล็งเห็นไว้คนหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเป็นคนไหนเดี๋ยวผมชี้ให้ดู
ว่ามันจะคนเดียวกันหรือเปล่าด้วยนะ
คนนี้น่ารักเชื่อผมเถอะ
เด็กนักบอล
อ๋อโทษนี่เดี๋ยวดูขอดูแป๊บหนึ่ง
ไอ้น้องน้องน้องเท้าซ้ายน้องเท้าซ้ายนี่เห็นมันคล่องดิ
เท้าซ้ายคนไหน
เนี่ยเสื้อฟ้าเสื้อฟ้า
หัวม่วงอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ถามน้องเขาดิน้องเขาทำผมเตรียมเล่นสงกรานต์ปะ
น่าจะใช่นะมันใกล้แล้วนะ
ขอดูก่อนขอดูฟอร์มก่อน
ไม่แต่ดูทรงแล้วจุดเด่นที่ยิมเห็นมีอะไรบ้างเผื่อได้คุยกันว่าตรงกันเปล่า
ถ้าถามยิมนะยิมว่าคือมาเล่นซ้ายอย่างเดียวก็จริงอะแต่ว่าอ่านมันยากนะ
อ่า อืม
ถึงจะซ้ายอย่างเดียวอะ ปกติมันจะได้ยินพวกแบบเอ้ยปิดซ้ายปิดซ้ายซ้ายอย่างเดียวใช่ไหมแต่เนี่ยต่อให้เราทำอย่างนั้นมันก็ไปได้อยู่ดีอะ
อืม อ่า
แถมเดี๋ยวพี่ดูนะแม่งจบสกอร์คมด้วยนะน้องน้องจบสกอร์คมด้วย
ยังไม่เห็นฟอร์มยังไม่เห็นฟอร์ม
คือ สเต็ปเท้าไวซ้ายจบสกอร์คมอันนี้
ปิดยาก
ก็คือเป็นตัวข้างที่ดีเลยว่างั้นยืนเป้าก็ได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อืม
น้ำหนักเท้าดีนะ
เดี๋ยวลองดูน้องอีกสักพักดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง แล้วก็ ถ้ามูว่าตรงกันเนาะดูลักษณะแล้วน่าตรงกันแหละ
ทางบอลน้องเนี่ยดีเนี่ย
แล้วทางบ้านอ่ะ
ลาดยางแล้วมั้งไม่แน่ใจ
โอเค โอเค ไปดูเดี๋ยวรอดูฟอร์มน้องอีกแป๊บนึงกันถ้าได้ก็
เฮ้ยผมชอบคือ หลักๆเลยอ่ะฟุตซอลอ่ะมันพื้นที่แคบอ่ะต้องไปได้อ่ะเอาตัวรอดเก่งอ่ะน้องทำได้ แต่เดี๋ยวขอดูอีกนิดนึง
น้องมาเอาตัวรอดในที่แคบได้ด้วย
ขยันด้วย
ใช่
โอ้ย แต่ว่าพี่ว่าพี่เนี่ยเอาตัวรอดเก่งกว่าน้อง
หมายถึงเรื่องฟุตบอลเหรอ
หนีเมียเที่ยว
โอเค
เอาไว้ก็เอาไม่ลง
ได้ครับ โอเคถือว่าสวยงาม ไม่ขอบ
นี่ดูแย่งบอล
เฮ้ยเบอร์25ก็ดีนะ
ใช่ใช่แต่เบอร์25อาจจะอายุน้อยไปหน่อย ถ้าเทียบกับ
ที่เรากำลังดูนะเรากำลังหา
ดูจังหวะขึ้นบอลมา
ยิ้มว่าน้องเบอร์10กับเสื้อฟ้าอายุเท่าไหร่ อายุเท่าไหร่
ถ้าให้เดาดูจากเดี๋ยวดูความพิ้วด้วย17 18ได้เลยนะ พอน้องมันดูแบบมีประสบการณ์เยอะมันกล้าเล่นอ่ะ
ดูมันยังเล่นไม่เต็มด้วยเนี่ย ยังกักๆอยู่
คือเท่าที่ถามน้องคนอื่นๆมาพวกผู้ใหญ่จะมาประมาณ6 โมงกว่าอันนี้เหมือนแบบน้องมันเตะบอลมาก่อนไง เดี๋ยวค่อยไปใส่สุดอีกทีตอนนั้น
เวลาเกอร์ใส่สุดจะใส่ตอนกี่โมงวะ
ก็เต็มข้อใส่ได้ทุกเวลาใครก็ได้มาดิเอาปะล่ะ
ใจเย็น
โทษ
ยังน้องเด็ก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 
โอเค
เวลา <laughs> มีท่าตัวอย่างของการใส่สุด
อะไรอ่ะ นี่ ดูบอล
โอเค
เบอร์8อ่ะเบอร์8เล่นเป็นไง
เบอร์8ยังดูเอื่อยไปนิดนึง มี basic นะแต่หมายถึงว่ามันดูไม่ได้เป็นตัวจี๊ดขนาดแบบโดดเด่นขนาดนั้น
น้องเล่น
เนี่ยไอเบอร์ใช่ basic ดีนะ มาแล้ว ดูแหวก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 โอ้โห
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ชื่อน้องบก น้องบกใช่ไหมสัมภาษณ์หน่อยถามหน่อยเว้ยทำไมฟอร์มดีเตะเก่งขนาดนี้
ปกติเราไปคัดตัวโรงเรียนอะไรยังไงบ้าง
ก็ ไปคัดบ้างครับ คัดราชวินิตบางเขนครับหนึ่งที่ตอนม.3 แล้วก็ เพิ่งไปคัดมาล่าสุดตอนม.4 ครับ
คิดว่าสไตล์ของเราเนี่ยจุดเด่นของเราที่เล่นสนามนี้คืออะไรสนามนี้ตึงไหมเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ตึงครับมีแต่ตัวเทพเล่นสายนั้นเลยครับ
จุดดีของเราคืออะไรที่มองคิดว่าได้รับเลือกเนี่ย
ความเร็วครับแล้วก็การจบสกอร์ครับ
อันนี้ใช่นะเพราะว่าที่ถูกเลือกก็เรื่องนี้แหละ
แต่เห็นอายุเท่าไหร่นะ
16ครับ
16เล่นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
3-4 ขวบเลยครับ
3-4 ขวบ 3-4 ขวบก็คือ
อนุบาล3ป่ะ
อนุบาล3ป่ะใช่ป่ะ
อนุบาล 1ครับ
ก็คือชอบเตะบอลมาตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวพวกพี่ลงไปขอเทสฝีมือด้วยได้ไหม
ได้ครับมาเลยครับ
เตะด้วยได้ป่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนแต่ว่าก่อนที่จะไปมีกำลังใจจะมามอบให้เป็นของรางวัลจากสปอนเซอร์ของเรา
ได้ครับ
เอาโปเกมอน
เดี๋ยว <laughs> นี่เอาของรางวัล
เราโปเกมอน
นี่โอ้โหถือเข้าดีๆหน่อยนี่จากโวนะครับก็เดี๋ยวก่อนนะครับอย่างแรกเลยนะครับมอบให้ก่อนเป็นถ้วย Talent Spotter นะฮะอันนี้ก็มอบให้กับน้องนะครับเพื่อเป็นการการันตีนะฮะว่าผ่านการคัดเลือกจาก Talent Spotter แล้วนะแล้วก็อันนี้เป็นของรางวัลนะครับอยากจะนำเสนอตัวนี้เป็นลูกฟุตบอลใหม่ของโว
ครับผม
นี่ไม่แกะเลย
นะครับอันนี้ที่ยังไม่แกะมีเหตุผลว่าอยากจะให้บก.เนี่ยเอาไปสู่แล้วก็เริ่มกับฟุตบอลด้วยตัวเองที่3คนน่ะก็วันนี้ก็เป็นเพียงกำลังใจเล็กๆให้บก.ได้มีกำลังใจในการที่จะเตะฟุตบอลลูกฟุตบอลเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีแพงมากอะแต่อย่างน้อยเก็บเอาไว้ตั้งไว้ที่บ้านอะก็คอยเตือนว่าอย่าเลิกเล่นฟุตบอลนะเพราะว่าเรามีความสามารถ คิดไซโค้งก็เป็นกำลังใจให้นะ ก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สปอร์ตแบรนด์นะครับชั้นดีจากประเทศไทยนะครับอย่างโวนั่นเองนะฮะก็ถ้าใครสนใจนะครับเสื้อผ้าเฉี่ยวๆสวยๆทันสมัยแบบนี้นะครับก็ไปที่ Outlet Square นะครับช็อปโวเมืองทองธานีแน่นอนครับเต็มที่ทุกการแข่งขันครับเตะบอลกันครับ และวันนี้คือทั้งหมดของ Talent Spotter นะครับแล้วก็ EP หน้าเรา 3 คนจะไปหาน้องๆไปหาแสงใหม่ที่ไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับ Talent Spotter ภายใต้ช่องคิดไซโค้งนะครับมี Subscribe มีกดไลค์ YouTube Facebook TikTok ฝากด้วยฮะกดติดตามทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้เรา 4 คนน้องยิมน้องบก.พี่นัทเกอร์ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ